เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ถ้าไม่หาที่นั่งผมจะถือว่าคุณมาสายแล้วให้ออกไป
ขอโทษค่ะ
หัวหน้าเจ้าหน้าที่ศุลกากรวังฮั่นเหลียง ท่านนี้คือเจ้าหน้าที่อาวุโสเซินยงเจียเราเป็นผู้คุมสอบของพวกคุณวันนี้
อรุณสวัสดิ์ครับ
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
การสอบของพวกคุณในวันนี้แบ่งออกเป็นสองส่วนส่วนแรกคือสอบสมรรถภาพร่างกายหลังสอบผ่านจะจัดกลุ่มอภิปราย ให้ทุกคนไปเปลี่ยนเป็นชุดกีฬา แล้วไปที่สนาม สอบสมรรถภาพร่างกายพวกคุณต้องผ่านทั้งสี่ด่าน รถบันไดกระโดดไกลแรงกล้ามเนื้อวิ่งแปดร้อยเมตร
ที่รัก
หืม
ที่คุณซื้อไปมีสติ๊กเกอร์โฮโลแกรมไม่ใช่เหรอ
ใช่ พูดมาตามตรงของปลอมใช่ไหม
โธ่ให้ต้องดูว่าคุณเรียกยังไงเรียกงาน เอ เอ ก็ได้เรียกวินเลอร์ก็ได้ประเด็นคือประสิทธิภาพเหมือนกัน
ผมชอบที่คุณบอกตรงๆและไม่กลัวโดนจับเหรอ
โธ่เอ้ยก็บอกแล้วว่าเป็นของแบบไหนคุณเต็มใจซื้อซื้อขายเป็นธรรมจับอะไรฮะ
ต้องจับคุณได้อยู่แล้ว ตามกฎหมายคำอธิบายการค้าบุคคลใดมีจำหน่ายหรือมีไว้เพื่อจำหน่ายและครอบครองสินค้าปลอมถือว่าผิดกฎหมายผู้บริโภคจะซื้อโดยที่ไม่รู้หรือรู้อยู่แล้วก็ตามนั่นก็ไม่เกี่ยวกัน
พวกคุณเป็นใครเนี่ย
ศุลกากรฮ่องกง
ศุลกากรฮ่องกง
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยโดนตัวไหนมาแจ้งตำรวจดีไหมอ่ะสนใจ
น่ากลัวนะเนี่ยต้องแจ้งตำรวจไหมอะแบบเนี้ย
เมาเปล่า
ตำรวจยังมาไม่ถึงเขาก็ตกลงไปแล้วติดยาก็แบบเนี้ยสมควรตาย
เต็มแม็กมาแน่เลยเนี่ย
成敗掌握在一瞬間，盡快地行動找真相，沒時間。是這份默契，熱血共承擔，走過關。